สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับช่องอภิราภานะคะ วันนี้นำพาท่านมาสู่ ร้าน ร้านตาโหนลาบต้มก้อย อุตับหวานยำสบายนางอร่อยที่สุด แถวหล่มเก่า ป้าติ๋มวันนี้ไม่ทำกับข้าวเองขี้เกียจทำ มาอุดหนุนร้านตาหนู <laughs> อร่อย ร้านนี้มีร้านเดียวเต้ ร้านแซฟบ้านกุด ลาบต้มก้อยลาบลาบตาหนู ถ้าผู้ใดอยากกินลาบนี่ต้องมาร้านตาหนูอย่างเดียว เขาบอกตาหนู
ร้านลาบบ่เป็นลาบแต่
ร้านลาบตาหนู
ร้านลาบ
ตาหนูตาหนูเล่นไลน์ปะเนี่ย ไอ้เล่นอยู่เหรอเออเอาทายให้เดี๋ยวไปไอ้ตาหนูให้เด้
เอาแบบไหน
เอาเห็นเรานะเห็นเรานะ
เบิ่งเรื่องได้อีเฮ็ดเป็น ได้แล้วจ้าตัง ได้สตังค์แล้ว
ค่อยค่อยโฆษณาให้เจ้าแล้วเจ้าเข้าไปเรื่องไหนร้านลาบตาโหนเนี่ย
ครับ
เข้าไปในช่อง ยูทูบ อภิรภาเดี๋ยว โฆษณาให้ร้านตาหนูบ้านกุดแซ่บที่สุดในหล่มเก่าเนี่ย มาหล่มเก่าอย่าสุดไปร้านไหนเด้อมาลาบเนื้อเนี่ยร้านตาหนูลาบเนื้ออยู่ตรงอยู่ตรงบ้านเราเพิ่มเนาะหลังเข้าบ้านเราเพิ่ม แต่อยู่บ้านกุด ไปกันค่ะ โว้ยฟิวฟิวฟิวแต่รถวิ่งรถวิ่งจริง วิ่งจริงจังๆ อ่ะให้พี่สาวถือ ไปสู่บ้านหนองบัวแก้ว เอามืออย่าว่างถือกล้องให้หนู
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาสตังค์เก็บแค่
นี่ซื้ออย่างมาเลยนั่นไหนบ้าง
ลาบซีนกับโต๊ะ
อ๋อ นี่อุดหนุน อุดหนุนลาบ ลาบกระต้มเดี๋ยวลาบอันนี้เจ้ เออลาบกระต้มคุณยายอยากกิน
นะ หมูสุกอันนี้ต้มต้มนี่ไปกินในรถฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
ลาบต้องไปอุ่น
ลาบกับหมก
นะถือถือให้หนู
กระทะ คือเห็นอย่างไรอย่างบ่เศร้าจ้ะ
อีทายอีทายทายไปถึงบ้านมันต้องมันต้องได้สิบมันต้องได้ไล่นาทีมันค่อยคุ้ม
อ๋อ
จนเข้าบ้านไปแล้วค่ะกลับเบอร์บ้านหนองแก้วให้เห็นอนนท์เนี่ยจะบอก
เอาถืออย่างนี้แล้ว
ไปบ้านหนองบัวแก้วกันนะกลับบ้านแล้วค่ะ บาย ถนนทีนี้คือบ้านกุด ทางไปด่านซ้ายนะเห็นถนนไหม ก็เบิ้งนะแม่ ถ้ามันเห็น ถ้าเห็นถนนเนี่ยเออเห็นถนนไปกระบอกไปนี่
เห็นถนนเห็นป้าย
ชิวแหลกฮิว ทางเข้าภูนมนางตรงนี้บ้านเราเพิ่มเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ก็คือไปภูนมนางไม่ไม่ใช่ไปบ้านหนองบัวแก้วอ้าว
จะฟังมึงนะ
ให้มันเห็นถนนเนี่ย
งอไป เห็นบ่นะ
เอ้ยเห็นก็เห็นอยู่นะเจ้าของก็เห็นอยู่นะเห็นถนน
เออเห็นละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออมีมือกล้อง <laughs> วันนี้มีมือกล้องพิเศษคือป้าติ๋ม <laughs> ไปนี่กันมาทางนี้ทางนี้คือขนมจีนขนมจีนบ้านสวน แถวแถวนี้จะขายขนมจีนค่ะ ขนมจีนที่อะไรอะไรที่อะไรที่สุดครับป้าสิ
วัด
ขนมจีนเจ้าไหน
วัดฝั่งวัดฝั่งนะ
เออขนมจีนอาหารตามสั่งขนมจีนไหนก็ ขนมจีนแม่สี
แล้วจะเข้ามา
แล้วแต่ความมักไงขนมจีนแม่สีนี่นี่
จีน
ขนมจีนลูกทุ่งแถวนี้จะเป็นร้านขนมจีนทั้งนั้นเลยค่ะ ขนมจีนกอไผ่อ่าแถวนี้จะอร่อย เราเคยกินขนมจีนร้านไหน ร้านกอไผ่ดิ
วัด พวก
อ่ะเจ็บมือดีๆเลยเห็นข้างหน้าเอ๊ะ นั่นแหละ
อันนั้นนะไปไทยมันนี่ยังล่ะ
อ๋อฟังให้คือซื่อๆเนาะมันก็ต้องมีเรื่องคุยตอนนี้ทางไปด่านซ้าย ไปด่านซ้ายด่านซ้ายจังหวัดเลยเห็นมาแล้วหนทางอะให้มันเหนืองนี้จะให้เห็นทางให้เห็นถนนนี้ นี่แหละค่ะ ไป
อันนี้ก็ทายหลายเทื่อแล้วว่าแม่นติ
ไม่ยังไม่เคยเลย ยังไม่เคยถ่ายมาทางนี้ ว้าวเราผ่าน นี่ทางไปบ้านหนองบัวแก้ว ไปจังหวัดเลยไปภูเรือ ด่านซ้ายห้าสิบกิโลเลยยี่สิบร้อยยี่สิบเก้ากิโล ถ่ายตอนมากับครูโข ถนน ถนนสี่เลน จากเมื่อก่อนสองเลน มีขี้โคลนมีขี้ตม มีเส้นทางไป ถึงป้ายบ้านหนองบัวแก้วแล้ว อีกสามนาทีเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านหนองบัวแก้ว ก่อนจะถึงบ้านหนองบัวแก้วจะมีร้านเคหะพันธ์คอนกรีตสังเกตได้ง่ายๆ เลยเคหะพันธ์คอนกรีตมาประมาณ สามนาทีเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านหนองบัวแก้ว พอตอนนี้เป็นยูเทิร์นแล้วก็เตรียมเปิดไฟ เลี้ยวซ้ายได้ ข้างหน้าก็คือ ทางเข้าหมู่บ้านหนองบัวแก้วนี่ขยะเหรอ
รถขยะ
ขยะมันมาเก็บวันนี้สิ
วันนี้มาลบไป
เหรอเริ่มมาหลายรอบเลยนะ
บ่รู้ว่ามื้อเช้า
นี่เราแซงเขาได้ไหม ก็จะได้
ได้
วันนี้มีรถขยะมา นี่ อ๋อเก็บเช้าเก็บบ่ายนะ
เพราะมันไม่มารอบใบปกติแล้วมันก็เก็บรอบเดียว
อ๋อเหรอ ไม่เห็นหนทางไงนี่ทางเข้าหมู่บ้านหนองบัวแก้ว อ๋อมีรถมา เส้นทางมา ตอนนี้ก็เป็น ทางเข้าหมู่บ้านหนองบัวแก้ว ขับรถไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีหรอกจากตลาดมาบ้านหนองบัวแก้ว ถ้ารถไม่ติด รถผู้ใดทรงใบยา กันยาสิ เอากันยาไปทิพย์สิ
ยามาสวยย่อย
โอ้เขาก็ให้ขยะเต็มทุกบ้านเลยนะ ต้องซื้อหรือให้ฟรี
ไม่อย่าง
ขยะทางไปทางขยะ
เดือนไอ้นี่เขามาให้
อบตเหรอ
เออ
ถึงแล้วค่ะ บ้านเลขที่สิบเก้า
จากเต็ก จากเต็กอีก็เป็นถังอันนี้ถังยาง
อืม
นี่มันเปลี่ยน
ถึงแล้วบ้านเลขที่สิบเก้าโอ้รถมากวาดเลยเราเอาหน้าเข้าเดี๋ยวให้ครูโอมาทำเอง ให้ครูโอเอาโจทย์เข้าเราเอาหน้าเข้าก่อน ชึบโอเค ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านคุณแม่แล้ว ลงได้ ปิด ปิดแอร์ อืม ถึงแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว ถึงบ้านเราแล้ว ต้องเข้าเกียร์หนึ่งไว้ ลงจากรถก่อน เวียนหัวหน่อยนะคะ <laughs> ลงจากรถก่อน รถมาสเรา ปึ๊บ ได้ โอเค ถึงแล้ว ถึงบ้านหนองบัวแก้วแล้ว อันนี้ก็เป็นรถของครูโอ <laughs> ถึงแล้วค่ะ สังเกตง่ายๆ
เอามาจับแม่
เอาไปแม่ เอาอย่าขนของเอง ถึงแล้วค่ะคุณยาย ถึงบ้านหนองบัวแก้วแล้วค่ะ ถึงบ้าน ถึงบ้านป้าแสงแล้ว เอาอุปกรณ์ก่อน เสร็จภารกิจสำหรับวันนี้ ปิดก่อน ถึงแล้วค่ะ นั่งพัก คลิปนี้ส่งท้ายคลิปนี้ตรงนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอภิรภานะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอภิรภา อภิรภาก็ชยาลูกชาวนาบ้านหนองบัวแก้วหล่มเก่าเพชรบูรณ์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ